สบายดีพ่อพี่น้องที่ฮักแพงสุคนจ้า
ซิมหนึ่งนะ
พี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็โอ๊ยทาง Unitel เพิ่นลงมาสมัครเน็ตให้คือเก่าพี่น้อง
เอาตั้งแล้วซิม
เด้
อย่างด้วยกัน
คิดว่าสิลืมกันแล้ว <laughs> มื้อนี้ก็สมัครเน็ตอีกพี่น้องเอ๋ยให้ทางศูนย์เขาลงมาสมัครให้เดือนละแสนพี่น้องแต่ก็บ่กุ้มเดือนดอกพี่น้องจ๋าอืมบ่กุ้มเดือนก็โอเคอยู่เด้อล่ะ อันก็สิโอเคนะกับพี่น้องเอ้ย <laughs> คันหัวหน้าบ่มาก็บ่โอเคอีกได้ <laughs> คันหัวหน้าเจ้าบ่ลงมาข้อยก็บ่โอเคอีกได้อืมมีทาง Unitel เพิ่นลงมาพี่น้องสมัครเน็ตให้
บ่ ซิมมีแล้วสองซิมอยู่
อืม
เอาซิมเก่านะมันเป็นซิมโทรกับซิมเน็ตใช้ซิมเน็ตก็ได้
อ
ฮัลโหลื
ม
สิมาละมาเด้อ
อ้าวเชิญเชิญหัวหน้าเชิญผู้บ่าวแหม
ว่าจะไปฮักโลด
จะไปเฮียอยู่ไสเบิ่งหนึ่งนี่นะ
อ่ะ
บ่เว้านำ
จะไปเฮียอยู่ไสป๊า
วางสายบ่เว้านำ
อืมป๊าคือใจดำถ้าเจ้าคือใจดำก็เอาเขาจั่งซี้หึ
โน่เลย
บ่อ่าคนละตั้งตารอคอยอยู่แล้ว <laughs> ใจคือไม่เฮ็ดจั่งซี้โอ๊ยกำลังสมัครเน็ตพี่น้องก็มาสมัครหลายคนอยู่นี่ผู้บ่าวเราอันพี่น้องเมื่อเมื่อกี้นี่ถ่ายวิดีโอบ่ทันเพิ่นว่าอันรหัสน่ะคือเก่าว่าซั่นสาวสวยเอ้ยสาวสวยเบิ่งเอาเด้อ
เผาแล้วพี่น้องเอ้ยเผาแล้วอาจารย์เออ
รหัสน่ะคือเก่าว่าซั่นพี่น้อง
เคยบอกเพิ่นเด้
หาแล้วบ่รู้อิหยังคือเก่า
แม่นเคยบอกเพิ่นแม่น
อ๋อเคยบอก
ชื่อ
เด้อหัวหน้า
อืม <laughs> ทางนี้ได้เฮ็ดหยังอยู่อ้ายเบิดแล้ว เบิดแล้ว
บ่เอาได้อสิมายืนอยู่นะบ่เอาได้
ตำปลาหมึกครับพี่น้องอ้าวมันเผ็ดแรงขนาดนั้นบ่อา
เจ็ดผสมกี่หมู
อืม <laughs> ขี้หมูก็พูดพี่น้อง <laughs> ทางมาคักแน่ทั้งแซ่บทั้งนัว
หาจ่อยออกมานำลังหมู่
นี่ปลาดุยก็มาพี่น้องลมลมเปลี่ยนทิศว่าซั่นอันนี้ว่าลมมันลมมาผิดทิศอะพี่น้องเอ้ย
เรามาหาทองครับพี่
หัวหน้าเชิญเก็บไปนั่งทางนั้นเด้อหัวหน้าเชิญเชิญเชิญ
มานั่งพี่
โอ๊ยเนาะเห็นว่าก็น้ำใจข้อยโอ๊ยเสียใจเด้เออ
นั่งได้ก็ได้เจ้าสิให้บริการลูกค้าอยู่ดิ
ลูกค้าลูกศิษย์เจ้าเด้อมันนี่เด้อ
เออจะมาเป็นจั่งซี้เนาะ
รหัสผู้ใดบัด
โอ๊ยเชิญขึ้นไปนั่งหั้นแหละอืม
บัวรหัสโทรศัพท์เจ้าออกเลขไปเลย
อืมโอ๊ยไปนั่งโอ้ชิดๆอีกแน่ <laughs> ชิดๆอีกแน่
คือผมมีน้ำไม่ได้
บ่มีสิห้า
โอ้ยบามีเดี๋ยวบ่ให้ดอกญาแต่คนเข้าใจเจ้านั่นน่ะสิให้นั่นน่ะเออโอ้ยเนาะ
บ่มีปล่อยเขาแฮง
บามีป่อยแล้วบ่ให้ดอกจะแต่คนเข้าใจเจ้าน่ะสิให้ อืม แล้วเลยเด้อของไผแล้วนี่
ใจของเจ้าแล้ว
ผู้บ่าวของเจ้าแล้วแล้วใดจ้า
อันแล้วแล้วฝ้าวเมื่อจังนั้นเมียโทรตาม
ขอบใจละลายเด้อสำหรับ
จนว่าเมียโทรตามพะบาไปฆ่าลมเมียน้อยอยู่ไสอีกหั่นให้ฟ้าวได้
ซิมได้ซิมหนึ่งซิมสองวะ
จ้า
ทางมากับคนตก
เขาก็จะสอบใจซ้ำมัน
เหล่าที่กันจังหน่อย
อยู่ปากซองกับโต๊ะคือกันไหน
อื
จ้า
ไปแล้ว
มันบ่ได้เมามันจะเปลี่ยนอยู่
ม
ไอ้ตาเอาเข่า
ซื่อ
อยู่นี่ก็ตกได้แต่บ่อันนั้นแต่บ่แห้งหั้นนะ
หน่อยแม่ ไอ้ตาโทรศัพท์
ตกแต่ขยอง
จ้ะ
บุญสมอ มือใด
บุญแหละ
สิ
มื้อนี้แหละ
เอ้า
เอ้าบุญอีหยังเขา
บุญแห่ให้มือนี้
แห่ให้บ่อยู่ขะยอง
มัน
เออ
อ่า
นำพู
อยู่บ้านน้ำพุ
น้ำพุโอ้ย
ขนมมึงบ่สั่งมานี่เพิ่นขนมน่ะ
โหอยู่ไปไกลๆนึง
ถ่ายทำเลย
มึงอยากบ่
ป๊าดเพื่อสิไปฮอด
ถ้ารู้ว่า ปีนี้สิคนหน่อยสิคนหลายแต่เขา
มาแล้วกระจายมามันจ่ายบ่ทงละสิบพัน
เขาตีเขา
บ่จะคือบ่จะ
เบิ่มามา
โทรศัพท์
จะคือบ่ทักบอกกูล่วงหน้าเลย
โทรศัพท์แม่อีมี่หันได้เครื่องนี่ โทรศัพท์ระบาวดา
ไปตัว
ไว้ใจกูนะเฮ้ยมึงเอาไปซ่ามันนะ
เออฮันแหละ
กูซื้อมาไว้ไว้แล้วก็
ตัวไหน
มึงหมายว่าเรากูบ่ได้กินเถื่อนะเจ๊ กูมาแส่น้ำไว้เขาก็กินเบิด
ดา
ยันหมดมันขึ้นมัน
สิมาสมัครมื้อนี้ก็มีหลายคนอยู่พี่น้อง
คนอื่นนะทามสื่อเบิร์ดบดขอดขบวนทามแน่นี่
อ้ายเบ้อๆๆๆ
อ่า
หวาน
คนบ่ดังเขาบ่ฮู้เนาะ
เออ
ย้ายหายแล้วนี่
แซวภาพได้ได้ขึ้นหน้าปกเด้
แต่ว่า
<laughs> หาภาพกัน <laughs> หาภาพขึ้นหน้าปกกันเด้อ
ตั้งให้อันนี้เลยเด้อ เราว่าจะเป็น YouTube เก่า
ฮะฮะอิหยังเนี่ย
นี่นี่นี่
เพิ่นจะได้จะได้เบอร์โทรไผเกาะ เดี๋ยวจะได้เบอร์โทรไผ
นี่เราจะไปส่ง YouTube เรา
อ๋อก็เด็กได้เบอร์โทรซะดอก <laughs>
บ่เอามานะ
เออ อยากได้ชื่อซ่องกับอันโอ้ยบ่เป็นหยัง
เย็นมาแห่งเพชรเฮ้ยน้ำยาไก่เฮ้ยเจ๊
ยินดียินดี
กินน้ำเย็นมาแห่งเพชร
เพชรบ่
อืม
ทางนี้กำลังสิกลับบ้านพี่น้องเพิ่นย้านเมียเพิ่นพี่น้องเอ๋ย
โอเคโอเคแซ่ เอาขอตับเด้ออันหนึ่ง
ฮะ
ตับไก่นะ
เอาลงมาส่งให้หน่อยเด้อ เอาลงมาส่งให้แหน่โอ้ยมีหยังเอามาส่งเบิดโลด
เป็ดว่าเป็ดว่าแต่ตับไก่
<laughs>
เราเห็นแล้วเอามาให้กูกินนะโซ
กูนี่สิไปเห็ด
อืม
มื้อแลงสินำข้าวปุ้นว่าซั่น
ตอนนั้นก็
เต็มหางท้องไว้โลดเฮานี่
ออกจากนี่แล้วสิพากันไปไสนี่ ครับจังได้สิพาไปอยู่
อืม
ไปหาลูกค้านี่
อืม
หลอกตะเวนปัวเลยมือนี่นะ
อืม
เออ
พอแล้วก็เมืองสองคอน
มื้ออื่นมาใหม่
เอา
บอต้องไปมือนี้
อันนี้ประชุมได้สามโมงครึ่ง หมดทุกคน
อืม
สามโมงครึ่งบอ
แม่
โอ้ย
เอาเจ้ากับพาเราเมื่อประชุมซะก่อน แล้วประชุมจะอย่างยิ่งยาวเลย
มื้ออื่นมาใหม่เลยนะ
มื้ออื่นไปติดงาน
มื้ออื่นไปติดงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งเห็ดเด้อเดี๋ยวหายประคำเห็ดก่อนมันจะไปโรงเรียน ใครก็จะเพิ่งเห็ด
มื้ออื่นติดงานได้ไปบ่ได้ได้
หาเวลาก่อนเจ็ดสิบพันนะ
มีแล้วมีเวลาว่างแต่มื้อนี้ได้
พันนะ
ไม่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 
อันนี้ อันนี้ทุ่งทุ่งผู้ใดอันนี้ทุ่งข้าวผู้ใดนี่
เจ้าจะประชุมวางทิศทางแผนการเดือนนี้
อืม
ตอนนี้มันบ่แม่นตอนกิน เป็นไม่ไหม้แบบนี้แต่เมื่อบุญมือเพิ่น
ผู้ใดสิสมัครต่อ เด้มาแล้วบาดิแท็ก
เอาเงินมาใส่น่ะ
ไปสาย
ฮะ กูกระดิบแล้วเนาะ
ไปสาย เอาว่าสมพอ
บอเติมสองแสนเลย
อ้าโอ๊ยตกใจเด้
ของของมันสิเบิร์ดก่อน
ท่านนี่ก็สิสมัครพี่น้องเอ้ย เดือนละแสนพี่น้องเอ้ยอันมันก็คุ้มอยู่ดอกพี่น้องเดือนละแสนนะ
อ่าก็คอยแล้วแสนให้เพิ่นมา ต่อให้นะ
วันที่สิบแปดก็ลงมาอีกเด้อ
เบิร์ดเลย
ว่ายของขวัญยังหกหมื่นสมัครได้อยู่
หกหมื่น
ยังลาย
ลายเด้นั่นยังครึ่งนึง
มันนี่ก็เบิร์ดเหมือนกัน
มันมันนะมันบ่ค่อยอันน่ะบัตรบัตรบ่แห้งก็บ่แห้งแต่แต่ได้เธอก็จื้อลือ
สัญญาณบอลเจ้าอยู่มันเป็นสัญญาณฟิว
จะต่อไว้เลยแหละ
ตกลงหกหมื่นน่ะได้บ่
คืนมาแรกคุณนอน
สมัครได้
จะก็ปล่อยเอื้อยเล่นน้ำ
วันที่เท่าไหร่
เปิดเปิดยูทูบ
เขาเห็นวันที่เท่าไรอยู่ในงานน่ะแจกข่าวเขานะ
วันที่สิบแปดสิบเจ็ดสิบแปด
มาตั้งก็ได้มันยังลายนี่นะ
นี่ของอันลาซิเมิดน้องเอิญมาเฮือกับเอิญวันที่เจ็ด
ของเอื้อยมันยังลายอยู่แต่ว่ามันสิเบิดอันนั้น
สิเบิดกำหนด
เติมเนาะ
เออดูดินะ
เอาเห็นอะไรสนอง
โอ้ยเผ็ดเลย
ตั้งหลายคน
ออกหอดลิ้นน้ำยา
หลายคนอยู่ได้มื้ออื่นแบบบ่ว่าหั้นนะ
เวลาไปก่อน
อีโน่ก็กำลังสิมาได้อีเบยอีโน่ก็กำลังสิมาสิบสองกำลังลงมา
อืม ตอนนี้ก็
เจ้าอยู่นะ
ขอสิพา ขอสิพาจับไปเพื่อนบ่าวมีลูกค้าอยู่เต็มกระตืออยู่
อืมแม่
อืม
อยู่ก็ได้
แห้งนี่แต่ แห้งนี่จะ YouTube อยู่ในหันนะ
เดี๋ยวป้าสองคนอยู่นี่บ่ย่านบ่
แห้งนี่แม่ลูกค่ะ
ฮะ
เขามีงาน
ป้าสองคนอยู่นี่บ่ย่านเนาะ
ร้อยผ้าสองอันสองสาวนี่ไปเด้อเดียวอันยาสิพาหัวหน้าเมือง
บ่ได้ตอนนี้ฮะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือบ่ได้
เอ้า
ประชุมเดี๋ยวผมเป็นหัวหน้า
มัน
บ่อันใจเอาข่อยพาเมื่อนะ <laughs> ไม่งั้นคือสิบ่ได้วะ
พาพาเมืองที่สิบประชุม
อย่าบ่ได้ประชุม
มันสิประสาน
ย่านป้าอย่างอื่นนะนะ เอ้ยเนาะ
ท่านบอกประชุมกับประสานงานหมดแล้วหน่อย
แต่ยาดิสั
ไปหาคุณไปแห้งเนาะ
ไว้
อืม ทางนี้ก็สิประสานขึ้นซอยทางนี้ก็ได้
สองเสือลงไปในแต่ละแสน
เบื้องสินี้ก่อนตอนนี้ตอนนี้สามชั่วโมงกูแหละโหลดคลิปนี่
บ่ได้บ่
ไปป้าต้นคูนพูน
อันของสาวเอื้อยนั้นยังบ่ทันสมัครพี่น้อง
เกือบเขา
นี่เอาเกิบน้ำนูนี่จะเกิบไผ
ไปเกือบไปใส่
บ่รู้
มันนี่กำหนดวันที่มันเลย
ของสาวเอื้อยนะวันที่สิบเจ็ด สิบแปดพุ่นละพี่น้องจะได้สมัครตื้มอีกเนาะ อันสมัครบางช่วง งานบาโบงานเจกเพิ่นพี่น้องช่วงนั้นเลย
เจ้าลงมาอีก
แม่อะไรก็สมัครอีก ประมาณที่สิบแปดผู้ใดจะสมัครอีกรอบเนาะ
แม่นบ่ บ่ไกลขนาดได้บัดนี้น้องเอื้อ
บ่ไกลแล้วบ่ทำได้สำนี้บ่ <laughs> พี่น้องเอ้ยอยากเห็นเนี่ยอยากเห็นภาพรวมแบบกว้างๆนี่เด้ ถึงจะอยู่ถึงจะอยู่ไกลแต่หัวใจเขาอยู่ใกล้ใกล้เจ้าได้
เขาถามถามเขาแล้ว
โอ้ยมันโทรศัพท์ข่อย
นั่นของบาวดีแท็กแม่นบ่นี่นะโอ้ยปาดลงเลยได้พี่น้องเอ้ย ลงเลยของลูกจากของกับลงเลยพี่น้องอ่ะครับไปต่อ เพื่อได้ซื้อสมัครเข้ามาเด้อ
แต่สิมาสมัครกับหัวหน้าบ่ได้ได้สู่
อันหัวหน้านี่มีมีคนจองนะ <laughs> หัวหน้าอันมีคนจองแล้วพอเพิ่นสิสมัครแค่ผู้เดียวนะอืมผู้อื่นบ่เกี่ยว อืมบ่ต้องยุ่ง
แม่บริษัทแม่บ่ค่ะ
มันมาแล้วนี่
บอกชาวว่าออกมาไว้เด้อยายมาทำไมยาย
ยังหลายคนอยู่พี่พี่น้องสิมานั่นแต่ว่าสองคนนี่อยู่แล้วว่าเนาะสองคนนี่นะ เออสิพาทัวร์ สิไปสิไปลงควนบ้านอันนโมงหั่นนะ <laughs> สิบ่พาไต่ครัว <laughs> สิบ่พาไต่ครัว
แล้วงานมันจะเมื่อเนาะ
มานอนอยู่นี่เลยก็ได้
อ๋อ ได้บ่
เออลายกินแล้วไปทาง
ป๊าด เดี๋ยว
อีลอน
หา
หัวหน้านะแทนสูงแต่แทนหนัก จักหนักกับภายในอยู่บ้านน้ำผูกเดี๋ยวนี้นะ
มา คือใจดำแท้มันคือใจดำแท้บอก
เดือนเรา
เพิ่นสิประชุมต้นเดือนพี่น้อง เอออยากได้อยากฟังผู้ไทยเว้าดู เอาผู้ไทย ผู้ใดว่าผู้ไทยนะนะ ผู้ไทยผู้ไทยนะผู้ไทยผู้ไทยใส่ ผู้ไทยใส่ อืมอ๋อผู้ไทยทางนั้นนะนะ
เจ้าว่าม่วน
อาสะพร
ของน้องไห้เท่านั้นแหละ
อืมบ้านหนองไห้บ้านบ้านบ้านหยังกับแม่นบ่แม่นบ้านหนองไห้ที่บ้านบ้านหยังวะ บ้านหยังก็ลืมซ้ำบ่แม่นมันชื่อไห้ชื่อไห้แต่บ่แม่นหนองไห้ เออวางไห้เขาก็ไปอยู่มื้อนั้นน่ะนะ เขาก็ว่าม่วนได้ผู้ไทยทางนั้นว่าม่วนได้ ผู้ไทยทางนั้นว่าม่วนได้ อ้าว เฮิงไปได้สิสมัครให้อาวข้อยอันทางนั้นน่ะนะหือ
เอ้าเรายังคาอยู่โทรศัพท์
บ่ <laughs> รออยู่ได้นี่ได้ <laughs> ถ่วงเวลา
ถ่วงเวลา
<laughs> ถ่วง เออ ๆ ถ่วงเวลาลืม ๆ ขอโทษค่ะ ถ่วงเวลาไว้นาน ๆ เด้ออาเด้อ ถ่วงเวลาไว้แหน่
แม่น
อืม
เคยเห็นแต่ใน YouTube เนาะ วันนี้มาเห็นวัดเดี๋ยวเดี๋ยวนี้วันนี้
เอา
อ๋อ เดี๋ยวได้เห็นเบิดแล้วเป็นแนวใดแหน่ ถามแหน่ดู
เราก็เคยใน YouTube นั่นแหละ
อืม
ไปเสียนน่ะบ่แม่นต้นมันตายบ่นี่
ว่าสิพาอันไปอันเพื่อนเจอมา
สงสัย
โคตร
ละ
บ่ได้เอาน้ำรด
บ่เอ้ย
บ่ได้เอาน้ำรดสองมื้อ
ทีมงานบ่หลาย
เฮาใส่ปุ๋นแล้วมันงามแล้วเพิ่นเพิ่นมาเสียนมันนี่นะ
มันเหี่ยวพี่น้องเอ๊ยมันยุบ
เรียนบ่ตายดอกมันเลยหดน้ำ
แล้วสิเอาน้ำมารดซะก่อน
ฮะโหดเลยลอยเด้อให้มันนั่นน่ะ
ค่ะ
อีจ่อยไปใส่
พู้น
คุณเด้ แม่นางยังลายบ่จักนางยังบ่สมัคร
อันสมัครหว่างหนึ่งหั้นบ่แม่นติ สมัครหว่างหนึ่งหั้นนะ
มันได้ซองมันว่ากูคือได้หลายซองแต่มันว่า
ใครก็ตะเก้าติ้เดี๋ยวนี้
เออซ่องน่ะสุดก่อนนี่คือบ่ฮ้อนห้าวบ่สุดนี่บ่คือโผ
หวายหมด
หว่างก่อนนั่น หว่างก่อนก็หนูก็บ่ได้ได๋
นะเพื่อ
หว่างบ้านนาบ่อน่ะหนูก็บ่ได้ได้ได๋ แต่หนูก็ไปหั้นนะ <chuckles>
คัดเพราะว่านั่นซ่องมันนะบอกนะก็จะให้แค่อันทำนั้น
บ่ฮู้ขอไฟเน็ตไลน์ก่อนนะ
เอาแล้วนี่มันคือสว่าง
อืม
เอา
เออ เฮ็ดให้อาวข้อยแล้วบ่ เดี๋ยวตกลงไผเฮ็ดให้ ตายตาย ข้อยเลยว่าสิให้ อั่น หัวหน้าเฮ็ดให้บ่แม่นติ อืม หัวหน้านั่งคุมซื่อซื่อ ไป อ้าว พาหัวหน้าไปคุม
แม่บุญสิไปเป็น
ไม่ใช่ดีนะ
ยูนิเทล
อ้า ข้อยนี่ผู้หนึ่งเนาะสิไปเป็น Unitel เฮ็ดแนวใดแหน่ ต้อง ต้องไปเรียนรู้ซะก่อน
พอดีเขาไปมันบาทเดียวคือ
<laughs>
ห้างเขาเจ้าพังเบิด
สิไปพังร้านเขาบ่
นี่แล้วทางนี้
อืมชาวจอยจอยมึงไปสอนกับเจ้ามึงก็มาทำไม มึงเรียนจบปยังเกาะ
<laughs>
ปสอง
มายา
อั่น Unitel ลงมาพี่น้องเอ๊ย เราต้องเรียนซะก่อน ผู้ใดสิไปเป็น อั่น Unitel แบบนี้เนาะ
ของไฟก่อนหน้าจอแตกนี่บ่
ต้องเดินสาย
หึ หึ
ของลูกสาว
ปา
ต้องคอยกระแตกไว้ใช่ไหม
แม่นจะบอก
อิหยังแตกนะฮึ อิหยังแตกเกาะ ฟังบ่ ฟังบ่ชัดอิหยัง
เจ้า
อ๋อ หน้าจอ <laughs> โอ๊ยเนาะ
มีไว้เด้ นั่นคุณใช่
แม่นที่แค่ถ้าครีมมัน อย่าลืมมามาโฮดเด้อฮะ
โดย
เอ้าบักมอดได้เสือหน่อย
รอของอาวเราพี่น้องเอ๊ย
โอ้ยเด้
มาเด้
อ
บลังเหรอ คุณโนแน่
ื ม
หนึ่งเจ็ดสี่แปดเจ็ด
เลื่อนอีว่าได้
อันนี้แรกเขาโทรให้เขาขึ้นไปเลยนะ
อ่ะ บอกว่ามามาเด้อ
มานำ
ปี๊บ
ทั้งขาเบียร์ทั้ง
อ๊าดโต
โอ้ยเบรกนะอีลอยอยู่จ้า
เหยียบไปแล้วดอกไม้ปะนะ
ทั้งขาเบียร์ค่ะ
โอ๊ย เป็นตาอยากไปนั่งซ้อนท้ายได้เบรกหว่างหนึ่งนี่แหม
จอแตกมันยังไม่ทันแล้ว
แล้วเลยสะดอก
หัวหน้าอ้าสิมาเด้งใส่ได้อันเฮงกระเตกกัน
จ่ายเงินเขาโลดเด้อเหรอ
ใจหายใจคว่ำอยู่นี่นะ
เมียเมาตะไลลืมจ่าย
หัวหน้าโทรศัพท์มาก่อนแน่
มาถามว่าใส่รหัส
เพราะว่ามากับสุดที่รักพี่น้อง
เจ้าหูผู้เดียวว่าสิมาถามว่าใส่
แล้วแล้วพี่น้องจ้าของอันอ่าวเฮา
มั่วอะไรอันนี้ก็ได้
ไปแล้วไปแล้ว
สี่สี่แปดแปด
ตาบ่ได้มองตาจักตี้แหมโอ้ย
เว้นได้ค่ะ
โอเค
อันนี้ก็มาสมัครเน็ตคือกันพี่น้อง
มันมีโอเคอยู่กับโอเค
ต้องหอยด้วย
เอา
ได้แล้ว
แล้วล่ะบ่แล้วแหละอ้าว
ทีมงานเคลื่อนที่มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วล่ะติ อืมอ้าวหนูแล้วแล้วเด้พี่น้อง
ทีมงานเคลื่อนที่มาบ้านยังสีเขียว
ระวังได้หูแดงได้ว่าดัง
อืมทางนี้กำลังสมัครตัวพี่น้อง
จะมาว่าคอยได้ยินอยู่ได้เจ้าเว้าอยู่ได้ของว่า
จ้าโอเคพี่น้องเอ้ยอันเว้าละใหญ่ห้างค่ะขอจบส่ำนี้พี่น้องจ้าพบกันคลิปหน้าพี่น้อง
สบายดี
สบายดี